คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
ได้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่รายการจับตาเอเชียตะวันออก East Asia Watch นะครับ พบกันเป็นประจำนะครับ เกี่ยวเราจะมาเล่าเรื่องแล้วก็นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ ข้อมูลความสัมพันธ์ แล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเช่นเคยนะครับผมในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญมากหน้าหลายตาเลยนะครับ เพราะว่าหัวข้อของเราในวันนี้มีความเกี่ยวข้อง กับทุกท่านที่มาอยู่ที่นี่กับผมนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องความร่วมมือบริเวณแนวชายแดนไทยมาเลเซียนะครับผมขออนุญาตแนะนำแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับท่านแรกนะครับคุณออฟ ธิตวันปีเปรมนักการทูตปฏิบัติการกองเอเชียตะวันออกหนึ่งกรมเอเชียตะวันออกครับผม
สวัสดีครับ
ท่านที่สองนะครับคุณนุรกัสยาวตีมุสอหัดเจ้าหน้าที่โครงการ East Asia Unit กรมเอเชียตะวันออกนะครับผม
สวัสดีค่ะ
และท่านสุดท้ายที่อยู่กับผมในวันนี้นะครับคุณนวพรโพธิภักดีนะครับเจ้าหน้าที่โครงการ East Asia Unit กรมเอเชียตะวันออกนะครับผม
สวัสดีค่ะ
โอเคครับเรามาเริ่มคุยกันเลยดีกว่านะครับรายการวันนี้เราเราไม่ซีเรียสเนาะเราจะเน้นคุยกัน
อ่านะครับจะ
สบายๆโดยที่เรามีเนื้อหาสอดแทรกให้ทางท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องไทยกับมาเลเซียผมขอเกริ่นอย่างนี้ก่อนว่าไทยกับมาเลเซียเนี่ยเราทุกท่านเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับมาเลเซียในหลายๆด้านถ้าเกิดเราเป็นคนภาคกลางเอยเราจะคุ้นกับมาเลเซียในฐานะที่เขาเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ติดกับพื้นที่ภาคใต้เนาะแต่ถ้าเราเป็นคนในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยเราก็จะมีมุมมองกับมาเลเซียที่ต่างออกไปก็คือมองว่าเอ้ยเขามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งในด้านเชื้อชาติศาสนาความเป็นมาลายูหรือแม้แต่ศาสนาอิสลาม ดังนั้นเนี่ยมุมมองของคนไทยเองเนี่ยต่อมาเลเซียเนี่ยมันจึงมีความหลากหลายดังนั้นก็เลยเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าการที่ นโยบายต่างประเทศของไทยเนี่ยเรากำหนดต่อมาเลเซียยังไงเราให้ความสำคัญในเรื่องอะไรต่อมาเลเซียนะครับดังนั้นเนี่ย ในประเด็นแรกผมจะขออนุญาตไปถามทางเจ้าหน้าที่โต๊ะมาเลเซียของกระทรวงการต่างประเทศก่อนคือน้องออฟนะครับน้องออฟครับอยากให้ช่วยเล่าความสำคัญของความสัมพันธ์ไทยมาเลเซียหน่อยว่าแบบเออปัจจุบันเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศเราให้ความสำคัญในเรื่องอะไร
ครับ ก็มาเลเซียนะครับก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่สำคัญกับไทยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในด้านของพื้นที่นะครับที่เราเนี่ยมีพรมแดนติดกันนะครับระหว่างไทยกับมาเลเซียเนี่ยโดยดูได้จากจำนวนด่านชายแดนนะครับที่ มีจำนวนทั้งหมด เก้า แห่งนะครับซึ่งกระจายตัวอยู่ใน สี่ จังหวัดภาคใต้ของไทยนะครับโดยจะอยู่ที่จังหวัดสงขลาเนี่ยสามแห่งนะครับจังหวัดสตูลเนี่ยสองแห่งจังหวัดนราธิวาสสามแห่งแล้วก็จังหวัดยะลาอีกหนึ่งแห่งนะครับซึ่งความสำคัญตรงนี้นะครับก็สะท้อนจากตัวเลขสถิติการค้าชายแดนไทยมาเลเซียนะครับโดยในปี สองห้าหกห้า ที่ผ่านมานะครับก็มีมูลค่าการค้าชายแดนและผ่านแดนระหว่างกันเนี่ยมากกว่า สามแสน ล้านบาทนะครับซึ่งคิดเป็นสัดส่วนมูลค่าการค้าชายแดนเนี่ยที่มากที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับมูลค่าการค้าชายแดนระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดนะครับ จะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ชายแดนไทยมาเลเซียนะครับนะครับมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็การพัฒนาของทั้งสองประเทศนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ของไทยแล้วก็รัฐตอนเหนือของประเทศมาเลเซียครับ
อืมครับ ก็อย่างที่ทางน้องออฟได้กล่าวไปแล้วนะครับว่า ความสัมพันธ์ของไทยมาเลเซียเนี่ยส่วนใหญ่ เราจะให้ความสำคัญกับ ประเด็นเรื่องพรมแดนแล้วก็ การค้าข้ามแดนและก็การค้าชายแดนนะครับการค้าชายแดนไทยมาเลเซียเนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับเป็น จุดสำคัญเลย vital point นะฮะของความสัมพันธ์ไทยมาเลเซียเนื่องจากว่ามันมีกิจกรรมทางการค้าเกิดขึ้นมากนะครับบริเวณด่านการค้าชายแดนและแน่นอนไอ้กิจกรรมทางการค้าเหล่านี้มันส่งผลไปถึงประชาชนในพื้นที่ที่เขา หนึ่งเลยก็คือเขาได้ทำการค้าขาย กับตลาดของมาเลเซียนะครับด้วยความอาศัยข้อได้เปรียบในเรื่องของ ภูมิศาสตร์ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงเรื่องที่สองก็คืออาศัยข้อได้เปรียบในเรื่องของ วัฒนธรรมแล้วก็ศาสนาในการที่เรารู้ว่าจุดอ่อนจุดแข็งของตลาดมาเลเซียเป็นยังไงและเราก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากความคล้ายคลึงทางด้านวัฒนธรรมเนี่ยมาใช้ในประโยชน์ในเรื่องนี้ได้นะครับทีนี้เนี่ย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าความสัมพันธ์ไทยมาเลเซียเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องการค้าชายแดนจริงๆมันมีมากกว่านั้น เลยอยากจะให้น้องออฟเนี่ยช่วยอธิบายให้ขยายความมากขึ้นว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ไทยมาเลเซียเนี่ยภาพกว้างๆของมันเนี่ยคือยังไง
ครับ
นะครับมันมีมากกว่าเรื่องชายแดนหรือเปล่าเรื่องที่คนในเมืองหลวงคุยกันล่ะหรือเรื่องอื่นๆที่ไทยมีความร่วมมือกับมาเลเซียเนี่ยจริงๆแล้วมันยังมีเรื่องอะไรอีกบ้างเดี๋ยวขอเชิญน้องออฟนะฮะ
ครับ ได้เลยครับก็อย่างที่พี่เต้ยเกริ่นไปนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยมาเลเซียเนี่ยมีมากกว่าในมุมมองด้านเศรษฐกิจนะครับอย่างที่พี่เต้ยได้บอกไปว่า ความสัมพันธ์ระดับประชาชนเนี่ยก็มีความสำคัญมีความสัมพันธ์ที่พิเศษต่อกันนะครับในเฉพาะในเชิงด้านอัตลักษณ์แล้วก็ศาสนานะครับซึ่งปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็ได้พัฒนาต่อยอดนะครับแล้วก็เป็นพื้นฐานสำคัญนะครับในความสัมพันธ์ของไทยมาเลเซียต่อยอดมาจนถึงในด้านความมั่นคงนะครับที่ความสัมพันธ์ไทยมาเลเซียเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความสัมพันธ์ในด้านความมั่นคงเนี่ย ต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนานนะครับถ้าย้อนไปในอดีตนะครับก็จะมีเหตุการณ์ในอดีตนะครับที่ฝ่ายไทยเนี่ยเคยให้การสนับสนุนมาเลเซียนะครับในการปราบปรามพรรคคอมมิวนิสต์มาลายานะครับแล้วก็โจรคอมมิวนิสต์มาลายานะครับซึ่ง ตรงนั้นนะฮะก็ส่งผลให้ความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงของทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็มีพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยในปัจจุบันนะครับมาเลเซียเนี่ยก็เข้ามา มีบทบาทสำคัญนะครับในการเป็นผู้ อำนวยความสะดวกนะครับในการพูดคุยเจรจาไทยนะครับซึ่งหน่วยงานความมั่นคงของทั้งสองฝ่ายนะครับก็มีกลไกนะครับที่ทำให้ความร่วมมือของทั้งสองประเทศเนี่ยมีความใกล้ชิด ระหว่างกันนะครับโดยในด้านเศรษฐกิจนะครับกิจการทางเศรษฐกิจเนี่ยก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับบริเวณเรื่องของการค้าชายแดนนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยคิดเป็นร้อยละกว่าเจ็ดสิบนะครับของมูลค่าการค้าทั้งหมดที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับมาเลเซียนะครับโดยในขณะด้านการท่องเที่ยวนะครับในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยนักท่องเที่ยวทั้งหมดนะครับที่จากมาเลเซียมาไทยเนี่ย มูลค่าเกือบสองล้านคนนะครับซึ่งคิดเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับจากจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบสิบสองล้านคนนะครับที่เข้ามาในประเทศไทยในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยนักท่องเที่ยวมาเลเซียส่วนใหญ่นะครับก็จะเดินทางผ่านด่านชายแดนครับบริเวณภาคใต้ของไทยนะครับเพื่อมาท่องเที่ยวในจังหวัดภาคใต้สำคัญนะครับเช่นจังหวัดสงขลาจังหวัดสตูลและก็จังหวัดยะลาครับ
ก็อย่างที่น้องออฟได้กล่าวไปนะครับว่าโอ้เราก็เห็นว่าแบบมาเลเซียเนี่ยเขาก็มีบทบาททางในเรื่องความมั่นคงแล้วก็เศรษฐกิจนะฮะ จริงๆแล้วทุกคนอาจจะถ้าเกิดไปดูตามสถิติทุกคนอาจจะยังไม่ทราบว่านักท่องเที่ยวมาเลเซียเนี่ยนับเป็นนักท่องเที่ยว อันดับหนึ่งของไทยณตอนนี้ในช่วงปีหกหกที่ผ่านมาใช่ไหมฮะรองลงมาก็คือนักท่องเที่ยวจากจีนแล้วก็จากประเทศอื่นๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออก
ใช่
แต่นักท่องเที่ยวมาเลเซียเนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งดังนั้นเนี่ย สิ่งนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยเน้นย้ำว่าบทบาททางเศรษฐกิจของมาเลเซียเนี่ยก็มีความสำคัญต่อ ประเทศไทยนะครับซึ่งอาจจะมาทั้งในรูปแบบของการท่องเที่ยวมาในเรื่องรูปแบบของการลงทุนหรือการค้าก็ตามเนี่ยแต่เราไม่สามารถปฏิเสธเรื่องนี้ได้ขณะที่ในเรื่องความมั่นคงถ้าย้อนไปดูในประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็จะเห็นถึงพัฒนาการเนาะของความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานความมั่นคงแล้วก็กับรัฐบาลไทยกับมาเลเซียที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงในยุคสงครามเย็นตั้งแต่ช่วงปราบปรามคอมมิวนิสต์เอยมาจนถึงช่วงปัจจุบันเนี่ยซึ่งอันนี้มันก็จะสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นในด้านความมั่นคงซึ่งก็มา ช่วยหนุนเสริมกันสนับสนุนฝ่ายไทยในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผม ทีนี้เนี่ย เราคุยกันในเรื่องนโยบายกันไปเยอะมากๆแล้วเรา อาจจะท่านผู้ชมผู้ฟังอาจจะเริ่มสงสัยว่าเออแล้วมันมาเกี่ยวกับฉันยังไงนะฮะ ดังนั้นเนี่ยแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านเนี่ย เป็นคนในพื้นที่โดยตรงพื้นที่ที่ว่าเนี่ยคือพื้นที่ภาคใต้ของไทยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ทั้งสองท่านได้แนะนำ พื้นเพและประวัติของตัวเองอีกทีหนึ่งแต่คำถามที่ผมอยากจะขอสอบถามทั้งสองท่านเนี่ยก็คือว่าอยากให้ทั้งสองท่านช่วยแชร์มุมมองและประสบการณ์นะครับ ในการเป็นคนในพื้นที่ภาคใต้ที่มีพรมแดนติดกับมาเลเซียว่า กิจกรรมทางการค้า หรือกิจกรรมทางการค้าผ่านแดนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลต่อชีวิตและ วิถีชีวิตของเขายังไงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญคุณนุรกัสยาวตีเป็นลำดับแรกนะครับ
ค่ะก็ส่วนตัวพื้นเพเป็นคนจังเป็นคนจังหวัดยะลานะคะก็เกิดแล้วก็โตในจังหวัดยะลาค่ะเรียกได้ว่าเป็นคนยะลาแท้เลยอะค่ะค่ะก็ก็เห็นว่าการค้าชายแดนนะคะเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็สังคมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะโดยเฉพาะการสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการท้องถิ่นนะคะโดยในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะมีร้านค้าท้องถิ่นจำนวนมากที่จำหน่ายสินค้านำเข้าจากประเทศมาเลเซียค่ะอย่างที่บอกข้างต้นไปเมื่อกี้นะคะว่าเกิดแล้วก็โตในจังหวัดยะลาก็เลยคุ้นเคยแล้วก็ เห็นสินค้าจากที่นำเข้าจากประเทศมาเลเซียเป็นจำนวนมากค่ะจากในในร้านค้าในในพื้นที่อะนะคะก็สัดส่วนในในการอุปโภคแล้วก็บริโภคในสินค้าดังกล่าวเนี่ยมีมีสูงมากเลยอะค่ะเนื่องจากปัจจัยในด้านราคาที่ที่แบบเข้าถึงง่ายเพราะว่ามีราคาราคาถูกแล้วก็สอดคล้องกับรสนิยมการบริโภคของคนในพื้นที่ด้วยค่ะสินค้าที่ยอดนิยมนะคะที่ที่คนยะลาซื้อซื้อกันก็จะมีน้ำมันประกอบอาหารแป้งทำโรตีแล้วก็ขนมคุกกี้ก็จะมีแพมเพิร์สเด็กทารกด้วยอะค่ะส่วนตัวนะคะแล้วก็ครอบครัวค่ะชอบชอบทานขนมคุกกี้มากเลยค่ะเพราะว่ารสชาติดีก็คืออร่อยอร่อยมากๆเลยค่ะแล้วก็มีราคาถูกแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายชนิดหลากหลายยี่ห้อแล้วก็หลากหลายรสชาตินะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คืออุ่นใจเพราะว่ามีตราฮาลาลด้วยอะค่ะค่ะแล้วก็มองว่าการซื้อสินค้าจากร้านค้าที่ที่จำหน่าย
อืม อืม
สินค้านำเข้าจากมาเลนะคะมีมีความคุ้มค่าแล้วก็สะดวกจากการที่เราต้องข้ามแดนไปซื้อจากมาเลเองอะค่ะเพราะว่า ถ้าขับรถจากยะลานะคะไปด่านโกลกจังหวัดนราธิวาสอะค่ะใช้เวลาตั้งสามชั่วโมงเลยอะค่ะไปกลับก็หกชั่วโมงแล้วอะค่ะถ้าเราซื้อจากร้านค้าในในพื้นที่อะนะคะก็เอ่อมันเป็นการสะดวกแล้วก็ลดเวลาด้วยค่ะก็ขับมอเตอร์ไซค์ห้านาทีหน้าปากซอยก็ซื้อได้แล้วอะค่ะค่ะก็ก็ถึงแม้ว่าราคาอาจจะสูงกว่านิดนึงแต่ว่าก็ก็เราก็โอเคค่ะหนูคิดว่าคนอื่นก็น่าจะคิดอย่างนั้นเหมือนกันนะคะก็คือสะดวกเรื่องเวลาด้วยค่ะค่ะแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการในท้องในในพื้นที่ด้วยค่ะในการทำธุรกิจนะคะแล้วก็ทำให้เกิดการจ้างงานด้วยค่ะแล้วก็เพราะว่าอุปสงค์ของสินค้าที่นำเข้าจากประเทศมาเลเซียในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะมีมีสูงมากเลยอะค่ะค่ะก็
อืม
ค่ะ
ขอบคุณคุณกัสยาวตีครับก็เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากๆนะครับคุณนวพรล่ะครับเอ่อคุณนวพรช่วยแนะนำตัวเองอีกทีหนึ่งแล้วก็ช่วยให้ข้อมูลมุมมองว่าแบบในฐานะคนในพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
เรารู้สึกยังไงเราเห็นยังไงกับกิจกรรมทางการค้าชายแดนบริเวณชายแดนไทยมาเลเซีย
ค่ะนวพรนะคะจากกรมเอเชียตะวันออกนะคะก็โดยพื้นเพแล้วก็เป็นคนจังหวัดสงขลาค่ะก็ได้เคยไปเที่ยวด่านสะเดามาก่อนเหมือนกันค่ะแล้วก็เลยได้ทราบความสำคัญที่ในด้านการค้าแล้วก็เศรษฐกิจชายแดนแล้วก็ผ่านแดนระหว่างไทยมาเลเซียอยู่พอสมควรค่ะก็ อย่างเช่นสินค้าสำคัญที่เข้าออกบริเวณด่านสะเดาก็ได้แก่ยางพาราแปรรูปนะคะ มีชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ถุงมือยางไม้ยางแปรรูป ซึ่งประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลาก็นิยมประกอบอาชีพที่ส่งผลิตภัณฑ์ไปจากภาคใต้เนี่ยไปยังมาเลเซียโดยเฉพาะยางพาราค่ะ แล้วก็การที่ส่งยางพาราไปเนี่ยก็จะเพื่อเป็นการใช้ประโยชน์จากข้อได้เปรียบด้านความนิยมทางสินค้าของฝั่งมาเลเซียด้วย แล้วส่วนในด้วยอ่ะในขออภัยค่ะในด้านของการท่องเที่ยวนะคะนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียเนี่ยก็นิยมข้ามด่านมายังฝั่งไทยเพื่อซื้อสินค้าของอ่าภาคใต้เหมือนกันค่ะอย่างเช่นเสื้อผ้าสำเร็จรูปแล้วก็เสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆนะคะซึ่งขณะเดียวกันเนี่ยนักท่องเที่ยวอ่าชาวไทยแล้วก็พื้นที่แล้วก็ในพื้นที่สงขลาเองเนี่ยก็นิยมซื้อขายสินค้าบริเวณแนวชายแดนเช่นกันโดยเฉพาะอ่าบริเวณเขตปลอดภาษีหรือว่า ดิวตี้ฟรีฝั่งมาเลเซียเนี่ยก็สินค้ายอดนิยมก็อย่างเช่นช็อกโกแลตแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่แล้วก็ผลไม้เป็นต้นค่ะโดยส่วนตัวก็ได้ไปซื้อช็อกโกแลตจากดิวตี้ฟรีเหมือนกันส่วนเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยก็ได้ไปซื้อขนมที่เป็นอ่าไมโลคิวที่เป็นอ่าสินค้ายอดนิยมในช่วงนั้นนะคะอย่างไรก็ดีนะคะในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยการค้าชายแดนในจังหวัดสงขลาก็ได้รับผลกระทบอย่างมากแต่ในขณะ แต่ในขณะนี้นะคะก็ได้กลับมาคึกคักอีกครั้งหลังจากสถานการณ์นั้นคลี่คลายไปซึ่งก็ได้ทราบว่าหน่วยงานพื้นที่ก็พยายามที่จะฟื้นฟูกิจการการค้าชายแดนในจังหวัด ชายแดนภาคใต้ให้กลับมาคึกคักเช่นกันเช่นการผลักดันให้มีเขตปลอดภาษีหรือว่าดิวตี้ฟรีในฝั่งสะเดาของฝั่งไทยนะคะหรือว่าการริเริ่มการปลูกสวนทุเรียนในพื้นที่อำเภอสะเดาเพื่อส่งออกทุเรียนแทนการส่งออกยางพาราในช่วงที่วิกฤตการณ์ราคายางพาราตกต่ำนะคะ แล้วก็รวมถึงการส่งเสริมอาชีพเกษตรกรแล้วก็ให้รายได้ของคนในพื้นที่อำเภอสะเดาเนี่ยกลับมามีรายได้สูงอีกครั้งด้วยค่ะ
ก็จริงๆแล้ว กิจกรรมทางเศรษฐกิจในพื้นที่เนี่ยมันส่งผลกระทบไปในวงกว้างนะครับไปถึงประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับผู้ประกอบการเออไปจนถึงผู้บริโภคที่ปลายน้ำที่เป็นประชาชน คือในในบริบทของสภาพเศรษฐกิจในช่วงโควิดเนี่ยเราก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าการค้าทุกอย่างเนี่ยมันได้รับผลกระทบและแล้วมันทำให้แบบเกิดความล่าช้าละกันพูดว่าล่าช้าใน กระบวนการหลายๆด้านของทางการค้าการลงทุนต่างๆมันเลยเหมือนหยุดไปหมดทีนี้เนี่ย แล้วณณตอนนี้ที่หลายๆอย่างมันกลับมาดีกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้แล้วภายหลังช่วงโควิดนะครับ กิจกรรมทางเศรษฐกิจ หลายๆอย่างก็เริ่มฟื้นตัวกลับมารวมไปถึงการที่นโยบายของรัฐบาลเนี่ยก็ได้ออกไปเพื่อกระตุ้นการลงทุนในพื้นที่ จำนวนมากเช่นเดียวกันผมอยากให้น้องออฟนะครับ อาจจะให้ช่วยประเมินหน่อยว่าแบบ ทิศทางและแนวโน้มของความสัมพันธ์ไทยมาเลเซียเนี่ยในระยะต่อไปและผลประโยชน์ที่ประชาชนในพื้นที่เนี่ย จะได้รับนะครับหลังจากที่ เราผ่านช่วงโควิดมาอ่า
ครับ
เรา ตั้งใจที่จะทำยังไงต่อกับพื้นที่บริเวณชายแดนไทยมาเลเซีย
อืม ครับผมก็คำถามแรกนะครับหากจะให้ประเมินแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างไทยมาเลเซียนะครับจากวันนี้ไปสู่อนาคตเนี่ยก็เรียกได้ว่า เป็นมุมมองในทิศทางบวกนะครับผมว่ามีความสัมพันธ์ที่มีพลวัตที่ดีต่อกันนะครับหลังจากนี้ซึ่งอันนี้สะท้อนได้จากการเยือนอย่างเป็นทางการของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ได้ไปเยือนประเทศมาเลเซียในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตุลาคมเมื่อปี สองห้าหกหก ที่ผ่านมานะครับซึ่งหนึ่งในประเด็นที่ทั้งสองประเทศนะฮะที่ผู้นำเนี่ยได้คุยกันเนี่ยและให้ความสำคัญเนี่ยก็คือเป็นประเด็นความร่วมมือด้านเศรษฐกิจระหว่างกันนะครับซึ่งโดยประเด็นการค้าชายแดนระหว่างไทยมาเลเซียนะครับอย่างที่ได้กล่าวไปก็เป็นสิ่งที่มีผลกระทบเชิงบวกกับตัวเลขเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศนะครับโดย เมื่อเทียบกับการค้าชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับประเทศมาเลเซียกับไทยเนี่ยก็มีมูลค่าการค้า ชายแดนและผ่านแดนระหว่างกันเนี่ยสูงที่สุดเลย สิ่งที่รัฐบาลทั้งสองประเทศนะครับเห็นตรงกันนะครับว่าสิ่งที่จะต้องให้ความสำคัญเลยเนี่ยคือการพัฒนาความเชื่อมโยงระหว่างกันบริเวณชายแดนนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะช่วยสนับสนุนนะครับทั้งด้านการค้าการท่องเที่ยวแล้วก็การเดินทางของประชาชนระหว่างกันซึ่ง รัฐบาลทั้งสองประเทศนะครับก็มีแผนงานที่จะทำร่วมกันในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นการลดอุปสรรคทางการค้านะครับการเดินทางรวมถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับที่จะเอื้ออำนวยความสะดวกในการพัฒนาความเชื่อมโยงระหว่างกันนี้นะครับซึ่งโครงการตอนนี้นะครับที่เป็นโครงการสำคัญเนี่ยที่ทั้งสองประเทศให้การผลักดันอยู่คือการก่อสร้างถนนเชื่อมด่านสะเดาแห่งใหม่กับด่านบุกิตกายูฮิตัมของฝ่ายมาเลเซียนะครับซึ่งเป็นด่านชายแดนที่มีมูลค่าการค้าชายแดนและก็ผ่านแดนเนี่ยสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าจะมีความสำคัญนะครับแต่ก็ยังมีปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ในบริเวณด่านชายแดนตรงนั้นนะครับก็คือความหนาแน่นของการจราจรนะครับซึ่ง ตรงนี้ก็ทางรัฐบาลเนี่ยก็พยายามผลักดันนะครับโดยการแก้ปัญหาโดยการก่อสร้างถนนเชื่อมด่านแล้วก็การเปิดด่านสะเดาแห่งใหม่นะครับซึ่งก็จะช่วยลดปัญหาดังกล่าวแล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่จะสร้างโอกาสนะครับแล้วก็สร้างงานให้กับคนในพื้นที่รวมถึงสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการไทยด้วยนะครับโดยที่ผ่านมานะครับกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ร่วมมือนะครับในการที่จะพยายามแก้ไขปัญหาดังกล่าวผ่านการประสานงานและก็ทำงานร่วมกับฝ่ายมาเลเซียมาโดยตลอดนะครับเพื่อผลักดันและก็แก้ปัญหาพัฒนาพื้นที่ตรงนั้นนะครับแล้วก็จะนำมาสู่ประโยชน์ของประชาชนของทั้งสองประเทศครับ
อืมขอบคุณนะครับน้องออฟ ผมขอเสริมน้องออฟนิดเดียวว่านอกจากการทำงานในประเทศแล้วทางกระทรวงการต่างประเทศเราเรายังมีสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่อีกสองแห่งในมาเลเซียนะครับที่กัวลาลัมเปอร์ที่ปีนังแล้วก็ที่โกตาบารู จะบอกว่าทั้งสามที่เนี่ยก็ได้ทำงานเพื่อวัตถุประสงค์เดียวกันเนี่ยแหละก็คือการส่งเสริมผลประโยชน์ของประชาชน ไทยนะครับ ทั้งที่อยู่ในมาเลเซียเองหรือบริเวณชายแดน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การที่เราช่วย ทำกิจกรรม สนับสนุนหน่วยงานในพื้นที่ เช่นสปต.ในการพาแรงงานไทยเนี่ยมาสำรวจลู่ทางเนาะสำรวจลู่ทางทางเศรษฐกิจของการมา ประกอบอาชีพแรงงานอย่างถูกกฎหมายในมาเลเซียนะครับ ซึ่งก็ถือว่าอาชีพแรงงานเนี่ยถือว่าเป็นอาชีพที่ยอดนิยมแหละ ถ้าพูดกันตามตรงนะครับ ซึ่งเราก็พยายามที่จะทำให้คนเข้ามาผ่านกระบวนการ เป็นแรงงานเนี่ยอย่างถูกต้องนะครับ เพื่อที่จะได้รับสวัสดิการเนาะค่าแรงที่เป็นธรรม แล้วก็ได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่รัฐบาลมาเลเซียเขาจะให้ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีโครงการที่ผลักดันความเชื่อมโยง ผ่านการพูดคุยหารือเนาะกับหน่วยงานระหว่าง ไทยกับมาเลเซียที่อยู่บริเวณแนวชายแดน เพื่อให้เขามีความเข้าใจที่ตรงกันว่าเฮ้ย ไทยเราอยากจะเน้นในตรงนี้มาเลเซียคุณมีความสนใจหรือเปล่านะครับ หรือว่าเรามีความสนใจร่วมกันที่นำมาสู่การพัฒนาร่วมกัน ซึ่งก็จะช่วยให้การพัฒนาเนี่ยมันสามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่นนะครับ และสุดท้ายเลยก็คือเราก็จะช่วยเหลือคนไทยที่อาจจะตกทุกข์ได้ยากเนาะ ถ้าพูดตามตรงคือเข้าไปแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาอะไรบางอย่างขึ้นนะครับ จนมีเหตุให้ทางสถานทูตเราต้องเข้าไปช่วยเหลือ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ขอยืนยันว่าทางสถานทูตเราสถานกงสุลใหญ่ก็ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับ โดยทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเนี่ยก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชน แล้วก็เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ไทยมาเลเซียอีกทางหนึ่งนั่นเองนะครับ ในวันนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านน่าจะได้รับความรู้แล้วก็ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ เกี่ยวกับภาพรวมความสัมพันธ์ไทยมาเลเซีย และความร่วมมือบริเวณชายแดนระหว่างไทยกับมาเลเซีย ในวันนี้นะครับ รายการ East Asia Watch จับตาเอเชียตะวันออกก็ขออนุญาตลาทุกท่านไปณที่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในเทปถัดไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ